เห็นตอนนี้เป็นเรื่องของการเมืองคือการสแสวงหาอํานาจนักการเมืองคือนักสแสวงหาอํานาจอํานาจที่ยิ่งใหญ่คืออํานาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพักการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอํานาจให้กับนักการเมืองนักวิเคราะห์ ก็ประเมินว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นก่อนปี2,570คือครบวรระ4ปีจะเกิดขึ้นก่อนเขาประเมิอนอย่างนั้นและบอกว่าจะส่งผลทําให้ก้าวไกลชนะการเลือกตั้งครั้งใหญ่ฝั่งก้าวไกลก็มั่นใจฮะบอกว่าตอนเนี้ประชาธิปไตยมันบิดเบี้ยวนะการที่ประชาธิปไตยบิดเบี้ยวเียเขาว่าเนี่ยเพราะประชาชนไม่มีอํานาจจริงๆ ทำให้เขาเนี่ยไม่ได้เป็นรัฐบาลทั้งที่มีหน้าที่โน,น่นนี่นั่นตกลงทําประโยชน์แต่กลับกลายมาเป็นฝ่ายค้านเขาพูดแบบนั้นเขามองแบบนั้นเขาอธิบายแบบนั้นแล้วเขาบอกว่าไม่เป็นไรถึงเป็นฝ่ายค้านรอบนี้เป็นมาแล้วรอบหนึง่งเป็นมารอบนี้อีอรอบรอบหน้าเขาจะกวาดหมดอะเพื่อไทยก้าวไกลนะฝ่ายขวาทั้งหมดเขาจะกวาดหมดะ จะเป็นของเขาเขาจะได้สอสอถึงห้าร้อยคนเลยทีเดียวจบด้วยการทั้งประธานสภาก็ได้ปิดการประชุมไปเลยนะครับซึ่งก็ยังง,งงงอยู่ว่าเป็นการเลื่อนหรือเป็นการยกเลิกการเลิกการประชุมนะครับแต่ก็ยังไรก็ตามเนี่ยทางสสพักเก้าไกลเราก็มีประเด็นสองสามประเด็นที่อยากจะสื่อสารกับพี่น้องสื่อมวลชนดังนี้นะครับ หนึ่งเนี่ยเรายืนยันว่ายติที่สสพักเก้าไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาเนี่ยได้เสนอให้มีการทบทวนมติที่สภารัฐสภาเนี่ยเคยพิจารณานะครับว่าการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นไปตามยติทั่วไปตามข้อบังคับที่41เเนี่ยนะครับเป็นยติที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ควรจะจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ประธานสภา,าควรจะเปิดดาเนินดาเนินการให้มีการลงมตินะครับว่าสมาชิกรัฐสภา,าเนี่ยเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับยตินี้นะครับซึ่งก็เป็นกระบวนการตามปกติที่ควรจะดําเนินไปนะครับเ,เรื่องนี้เนี่ยในฐานะที่พรรคก้าวไกลเองเราก็เป็นที่เป็นฝ่ายที่สนับสนุนนะครับให้ อาจารย์วันนอนเนี่ยดำรงตำแหน่งประธานรัฐสภาประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเราก็มีข้อกังวลนะครับว่าการปิดสภาวันนี้เนี่ยอาจจะถูกวิาพากษ์วิจารณ์ได้ว่าไม่สง่างามนะครับอาจจะถูกมองได้ว่าเมื่อเห็นว่าเสียงสอวอ,อาจจะไม่มากพอหรือเปล่าทําให้ไม่นําไปสู่การลงมตินะครับซึ่งก็หวังว่าการดําเนินการประชุมหลังจากนี้เนี่ยจะจะดีขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดของติตนี้เดี๋ยวหลังจากที่ผมพูดเสร็จเดี๋ยวจะให้คุณลังสิมันโรมได้อธิบายนะครับว่าเรื่องนี้มันมีความสําคัญอย่างไรนะครับประเด็นที่2จริงๆแล้วเนี่ยการปิดสภาวันนี้นะครับปิดประชุมสภาวันนี้เนี่ยมันก็นำไม่มันทำให้การดําเนินการการประชุมในวาระสําคัญ2วาระในวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้ประชุมด้วยนะครับ วาระแรกก็คือการเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งพรรคเก้าไกลเรายัางยืนยันว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีของรัฐสภาเนี่ยสามารถดําเนินการไปต่อได้โดยไม่จําเป็นที่จะต้องรอมติของสารรัฐมนูญนะครับเรายัางยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นอํานาจเต็มของรัฐสภานะครับแล้วที่สําคัญมากๆนะครับต่อให้วันนี้สมาชิกส่วนใหญ่ของรัฐสภา อาจจะลงมติว่าให้เลื่อนวาระการเลื่อกนายมตีไปก่อนเนี่ยก็ยังมีวาระที่2ก็คือวาระการพิจนารณาร่างรัฐมนตรแก้ไขเพิ่มเติมที่สมาชิกสภาของก้าวไกลเนี่ยได้ยื่นเสนอไปก็คือการยกเลิกมตาตรา272ปรากฏการที่กําลังจะเกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกลของสื่อหลักที่เคยเชียร์ท่านสามารถเซฟวิดีโอไว้ได้นะครับ mm hmm. เพื่อที่จะใช้ยืนยันว่าสิ่งที่ผมพูดจะเป็นจริงหรือเปล่า อีกไม่นานการนำเสนอข่าวจากสื่อต่างๆโดยเฉพาะสื่อหลักที่เคยสนับสนุนพรรคสีส้มเราจะค่อยๆเริ่มเห็นการนำเสนอข่าวที่เปิดเผยมุมมืดของผู้นําพรรคก้าวไกลและหลังจากนั้นก็จะเริ่มเสนอมุมลบๆของสมาธิกพรรคก้าวไกลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าช่วงนี้การลาออกของสสพักเก้าไกลที่เคยต้องขดียาถึงกับจำคุกแล้วก็ยังมีคนเชียร์แต่ความจริงก็คือความจริงครับเราต้องแยกแยะระหว่างการให้โอกาสกับข้อกําหนดกฎหมายครับให้โอกาสก็คือให้โอกาสกฎหมายก็คือกฎหมายไม่เช่นนั้นกฎหมายก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเลย ทุกคนก็จะอ้างเรื่องให้โอกาสแล้วก็ละเมิดกฎหมายเป็นว่าเล่นในอนาคตเรื่องนี้ก็จะทําให้หลายๆคนฉุดคิดว่ามันเป็นจริงนะเราต้องแยกแยะและปรากฏการที่ผมสัมผัสมาด้วยตัวเองนั่นก็คือผมเองเป็นคนที่ชอบชมภาพยนตร์หลายปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ทั้งโรงภาพยนตร์มีผมเพียงคนเดียวที่ยืนขึ้นเคารพเพลงสรรเสริญพ,พระบารมีซึ่ง ก็ไม่ได้ทําให้ผมเปลี่ยนใจในการที่จะนั่งเหมือนคนอื่นเพราะนี่คือการให้เกียรติประมุกของชาติให้เกียรติในสิ่งดีๆที่ท่านทรงทำมาให้กับประเทศเมื่อวานเองผมได้เข้าไปชมภาพยนตร์เรื่องหนึ่งระหว่างที่มีการยืนเคารพเพลงสรรเสริญพระบร,ะระมีผมพบว่าผมไม่ได้ยินคนเดียวครับผมมีคนยืนร่วมไม่ต่ำกว่าสิบคนและที่สําคัญ ในสิบคนนั้นมีกลุ่มวัยรุ่นหลายคนเลยครับที่ยืนขึ้นเคารพของมผมจึงท,ทำให้ผมมั่นใจว่าปรากฏการที่คนจะแยกแยะระหว่างเรื่องที่ชอบกับเรื่องที่ใช่มันจะแยกแยะได้อย่างชัดเจนในอนาคตดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพรรคก้าวไก่ก็คือจะเริ่มเห็นสื่อต่างๆที่เคยเข้าข้างเอาเรื่องที่ไม่เคยนำเสนอในด้านลบ มานำเสนอครับเราจะค่อยๆเห็นเรื่องนี้ขึ้นเรื่อยๆและการที่พรรคส้มมั่นใจว่าครั้งต่อไปที่มีการเลือกตั้งเขาจะแลนสไลด์อาจจะไม่เป็นจริงนะครับ่อให้ได้กระแสมาก,ก็จริงแต่กระแสจะต้องขึ้นอยู่กับสิ่งที่นําเสนอนั้นต้องเป็นสื่อมักจะยัดเข้าไปว่านี่เป็นสัญญาไม่ใช่หรอกนะยังไม่ยังไม่ถึงขั้นทำเอ็มยููตัวเด้ไป แล้วการพูดบนพูดเนเวทีใช่ไหมหาเสียงใช่ไหมคือมันเป็นการหาเสียงเท่านั้นเองนะครับเพื่อที่ให้พี่น้องประชาชนนะลงคะแนนให้แล้ถ้าพูดอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็บอกโอ้ยผิดคําพูดไปทั้งหมดไม่ต้องจัดหรอกรัฐบาลนี้นะนะไม่ร้จะไม่มีครับผมเรียนตรงๆมีแต่ก้าวไกลอะ นะจะให้ผมเป็นรองนาะยกรัตรีแล้วก็ผู้สื่อข่าว็ไปถามคุณชัยตะวัตรแล้วนี่คุณชัยตะวัตรก็ยอมรับเช่นนั้นนะเพราะฉะนั้นผมเนี่ยไม่ได้สนใจนะเรียนตรงๆเรื่องเรื่องตําแหน่งนะผมอยากจะช่วยให้ไม่ว่าทั้งเก้าไอ้นักวิเคราะห์ทั้งหลายนี่ผก็ตื่นเต้นเฮ้ยเป็นไม่ได้วะแบบนี้นะแต่ใน,นเชิงงานสังเคราะห์ไม่ใช่นะคุณส่วนใจเย็นนะ คุณส่วนเห็นไหมว่ายิ่งนานวันเนี่ยความจริงมันเริ่มปรากฏความจริงมันชัดเจนมากขึ้นคุณส่วนสังเกตไหมฝ่ายซ้ายที่ว่าชนะการเลือกตั้งกลับกลายเป็นผู้แพ้สงครามกำลังแพ้สงครามมากขึ้นมากขึ้นล้นถอยหนีทั้งที่ชนะการเลือกตั้ง ไปถึงวันนั้นเขาคาดหวังว่าอ้เขาจะชนะแน่นอนผมยกตัวอย่างในการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาในปี2 1 6พประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งเพราะ Facebook และ Twitter หรือฝรั่งเรียกว่า New m e d i ียหรือสื่อใหม่แต่พอปี2020 Facebook และ Twitter ไม่ให้ทรัมป์ใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งไม่ให้เป็นเครื่องมือทางการเมืองสิ่งที่ตามมาคือทรัมป์แพ้การเลือกตั้ง หลังจากนั้นทรัมป์โดนคดีโดน FBI บบุกเข้าพ้นที่บ้านเรื่องของนำเอกสารลับของทางราชการไปเก็บไว้ในห้องซุวมของบ้านตัวเองคนสนิทของทรัมป์และทรัมป์และฝ่ายรปภของบ้านทรัมม์ถูกดำเนินคดีเพราะทำลายกล้องวงจรปิดที่อยู่ภายในบ้านล่าสุดทรัมป์โดนคดีเพิ่มเติม จากกรณีพยายามล้มการเลือกตั้งในปี2020ที่ผ่านมามีการสกัดทุกอย่างเพื่อให้ทรัมป์เข้ามาลงแข่งขันเป็นประธานาธิบดีในปี2022หุ้นส่คุณสวนลงหันมาดูประเทศไทยไดิตอนนี้เรารู้หรือเปล่าว่าพักอย่างก้าวไกลเนี่ยเขาใช้นิวมีเดียเป็นเครื่องมือโดยใช้เพียง5แอปพลิเคชัน ทวิ t เตอร์ e e o o o l l i e y o u u u b e นะเพิ่มเติมที่มีมาใหม่ตอนนี้เขาอ,อาจจะไม่ได้ใช้ก็คือเทรน d มี t i k t อ k น่งทิกตอกเขาใช้5้าแอปพลิเคชันไอ้5แอปพลิเคชันเนี่ยปรากฏว่ามีเจ้าของเพียง5รายบริษัทดำเนินการเพียง5รายเท่านั้นถ้าไปเปรียบเทียบกับสหรัฐอเมริกา มี2รายมี2กิจการแต่ทั้ง5รายที่มาทําธุรกิจในประเทศไทยมีวัตถุประสงค์หลักคือโฆษณานําโฆษณามาขายในประเทศไทยเป็นศูนย์กลางในการโฆษณาของประเทศต่างๆนะซื้อขายสินค้าเป็นแหล่งซื้อขายสินค้านั่นหมายความว่าถ้าพวกเรารู้หลักโดยเฉพาะเรื่องของอัลกริทึม ในประเทศมาเลเซียการเมติการของมาเลเซียใช้วิธีแก้ไขปัญหาประกาศจับฟ้องรองแอปพลิเคชันอย่าง Facebook ปรากฏว่า Facebook ยอมใช้อัลกอริทึมยุติการเคลื่อนไหวผู้ต่อต้านชาติศาสนาประมากษัตริย์ทธนธันทีแลกกับการไม่ถูกฟ้องในทางกลับกันประเทศไทยผู้บริหารปัญญาตื้นคนไทยรู้รอยังว่า เป็นการทำโฆษณาชวนเชื่อเป็นการเอาเปรียบทางการเมืองเป็นการใช้โอกาสซึ่งผมเรียนว่ารัฐธรรมนูญพุทธศักราช2560เขียนไม่หมดเรื่องของการใช้สื่อนะเขียนไว้โดยละเอียดด้วยแล้วให้คณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นผู้กําหนดมันจะเป็นความอ่อนด้อยลืมอ่านกฎหมายหรือเจตนาจะให้ปล่อยก็แล้วแต่ มันก็เลยเกิดการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาพอจะมีการเอาผิดก็ไม่พอใจกกตด่าคนแก่นะพอเรื่องยังไม่ทันถึงศาลก็ยาวไปด่าศาลด้วยนั่คือสิ่งที่เกิดขึ้นพวกเราเห็นหรือยังยิ่งนานวันการเลือกตั้งมาสามเดือนยิ่งนานวันนานวันนานวัน,น,น,วนสิ่งหนึ่งที่เป็นหลักสำคัญคือเขาใช้หลักทฤษฎีที่เรียกว่าไลเออร์หรือการโกหก การโกหกเนี่ยมันจะมีจังหวะจะโกรนช่วงเวลาหลักนี้เป็นหลักของผู้ก่อการล้ายคอมมิวนสิสต์ที่จีนใช้ในการเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศจีนในการปฏิวัติวัฒนธรรมเป็นหลักคิดที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนของคาร,ร์นมาสหรือลัทธิที่เรียกว่ามาร์กซิส โดยมีหลักที่สําคัญคือใช้วัฒกรรมหลเออหรือการโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริงไอ้เรื่องโกหกที่เป็นเรื่องจริงเนี่ยนะสุดท้ายปลายทางมันก็ามาจบหลักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ใช้หลักที่สําคัญคือพึงชนะคำมดเทศ ด้วยการพูดความจริงเพราะวันนี้เราเห็นความจริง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 มากขึ้นความเท็จก็ละลายหายไปละลายหายไปละลายหายไปอะไรไป,ลลาไปตามเวลาของมันนะครับนั่นหมายคาว่าถ้าวันนี้หากจัดการเลือกตั้งยอมรับฮะว่าคนที่ยังไม่มีความรู้พอไม่ฉลาดพอถูกหลอกลวงก็ยังคงจะหวดให้เขาอยู่แต่ยิ่งนานวัน ความจริงคือจะเริ่มปรากฏปรากฏปรากฏนะครับสิ่งเหล่านี้คือหลักยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงฮะที่ผมเรียนหุ้นส่วนมาตลอดการเมืองต้องใจเย็นๆการเมืองมันมีเวลาของมันการเมืองมันคือลูกตุ้มนาฬิกาที่มีจังหวะและเวลาของมันสังเกตไหมฮะยิ่งนานยิ่งยุติธรรมและยำ้ำยืนยันฟันธง สิ่งที่เราเห็นตอนนี้เป็นเรื่องของการเมืองคือการสแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักสแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพักการเมืองอย่างลึกซึง้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมืองแต่อย่างไรก็ตามมาจนถึงวันนี้ชาติาศาสนา พระมหากษัตริย์มั่นใจได้เลยชน,นะแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทสศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ำน้อยมีได้เคยมีปริปากเรื่องลำบากขั้งอยู่ในใจทั้งสิน้นทรงปิดทองหลังพระเป็นอาจ,จินมีเคยสิ้น อีกมากมายที่ไม่ได้ส่งออกหน้ามีแล้วรือความสุขสบาย ใครจะรู้ข้างในพระไทยท่านใครจะอ่านได้ลึกถึงเพียงใดท่านทรงงานได้บรรทงเวลาใดไม่มีความทุกข์ใดไม่สรงรู้ Um 킥.